ร้านกังวานช็อปสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ SUZUKI SWIFT นะครับติดตั้งจอ Android นะครับ เป็นตัวนี้นะครับผม เป็นตัวจอ Android ขนาด 9 นิ้วนะครับ มาดูการเก็บงานกันก่อนนะครับ หลายคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทางร้านเก็บงานยังไงนะฮะอันเนี้ย เป็นชุดสายไฟนะครับ ชุดสายไฟของทางร้านที่เก็บงานให้กับลูกค้านะครับผม อย่างนี้เลยนะฮะ อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็สาย USB มาอย่างนี้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ สายไฟร้อยด้วยกระดูกงูนะครับแล้วก็ ตัว GPS นะฮะตรงนี้ นะครับ เนาะแล้วก็ลูกค้าเพิ่ม กล้องหลังนะครับหนึ่งตัว เราไปดูกล้องหลังกันนะครับเป็นยังไง มาที่หลังรถนะครับ กล้องหลังจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะกล้องหลัง เนาะเดินสายตัวกระดูกงูอย่างสวยนะครับ แล้วก็เก็บงานนะฮะเป็นสายกล้องหลัง แยกไม่ออกเลยนะครับว่าตัวไหนคือ สายไฟจากโรงงานสายไฟที่ผมทำมานะครับ งานเนี้ยบนะครับผมร้อยสายไฟมาตรงนี้นะฮะ มานี้นี่แล้วลงตรงนี้นะครับสอดเข้าท่อนี้ มานี้นะครับผมแล้วก็ไปที่จอนะครับ สำหรับ นะครับสำหรับ SUZUKI SWIFT นะครับผมคันนี้ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จจะถ่ายรูปให้ดูนะครับว่า หน้าจอเป็นยังไงนะครับสวยขนาดไหนสวยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับผมก็เสร็จไปอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ SUZUKI SWIFT ปี 2013 นะครับผมเป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับ RAM 2 ROM 16 นะครับ ตัวจอนะครับก็จะมีพวก YouTube นะครับผมลูกค้าติดกล้องหลังเพิ่มนะฮะแต่ตอนนี้สตาร์ทเครื่องรถอยู่ ไม่สามารถใส่กล้องถอยได้นะใส่หลังได้นะครับไม่สามารถถอยหลังได้นะฮะตัวจอก็ built-in สวยตรงรุ่น สวยเข้ารูปนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมมีปุ่ม control พวงมาลัยนะฮะ มี control พวงมาลัยนะครับผม งานสวยงามนะครับผมปิด job อีกหนึ่งคันนะครับ ครับผมนี่ช่างนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ